สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะเนาะ มื้อนี้พบกับช่องน้องแม่ไข่ไข่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งทุเรียนไทยขายในไต้หวันเด้อจ้าเด้อ ไปเบิ่งว่าแซ่บบ่ กิโลละเท่าใด แพงปานใด กินได้หรือกินบ่ได้เนาะจ้าเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากิโลไทยกับกิโลไต้หวันนี่เขานับบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดอยากรู้ แม่น้องไข่ไข่จะอธิบายช่วงท้ายคลิปนะจ๊ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า
นี่เนาะพี่น้อง อันทุเรียนหมอนทองเนาะจ้ะ 1 กิโลไต้หวันโลละ 99 บาทเนาะจ้ะเนาะ ก็ถือว่าถูกอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศร้านรอบๆ ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อยู่ในนี่เขาเจ้าก็ขายหมากไม้หลายอย่างเนาะจ้ะเนาะ ราคาบ่แพงปานใดร้านนี้ แตงโมเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ แตงโมหลาย แตงโมหน่วยใหญ่พร้อมเนาะพี่น้อง ช่วงนี้มันก็หน้าแตงโม แตงโมก็สิหลายเนาะจ้ะเนาะ 这个多少？
500。
500。
要剥哦。
对对，帮我切。
ถึงบ้านแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งสิมาลองกินเบิ่งว่ามันสิแซ่บปานใดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> กินได้หรือกินบ่ได้ก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเบิ่งแล้ว เบิ่งสีแล้วคือจั่งทุเรียนอ่อนแหมจ้ะ เดี๋ยวสิลองกินเบิ่งเนาะ บ่ค่อยหวานแหมจ้ะ มันเป็นแบบ มันคือหมากทุเรียนอ่อน บ่หวาน บ่หวาน จั่งใดล่ะ สิว่าจั่งใดดีวะ ก็เป็นนุ่มๆ แต่ว่าบ่ได้เละปานใด แต่ว่าบ่แม่นกรอบนอกนุ่มใน เป็นนุ่มๆ นะจ๊ะ บ่ได้นุ่มแบบเละเด้ บ่ค่อยหวานดอกพี่น้อง แต่ก็กินได้อยู่ หาแซ่บกว่านี้ก็คงสิบ่มีดอก ต้องกลับไปกินอยู่ไทยแหละพี่น้องเอ้ย ที่รักมาอธิบายเรื่องกิโลไต้หวันกับกิโลไทยให้เพื่อนๆ ใน YouTube ฟังหน่อยดิว่ามันแตกต่างกันยังไง
两阵予折กิโลไต้หวัน透共2กิโลไทย 2กิโลไต้หวัน透共500金。 เข้าใจ
หวังว่าพี่น้องสิเข้าใจเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันแตกต่างกันแบบนี้เนาะจ้ะ